ันนี้ประวันที่27กรกาคมิถุนายนปพุทธศักราช2568เป็นวันที่28ที่ข้าพเจ้านางสาววนิพาบุตมาศขอถวายเสียงสวดสัทยาบุดพระสวดพระประิศและมังกต่างต่าถวัตเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยา์ญูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจุดจ่อนอบขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทชมนุมเทวดาสมัญตาจักรวาไรสุอัตราคัจฉันตุเทวดาสัตตมามุลิราชสานาตุสักขโมกขังสัคเทตานีจารุเปคดิสิขราจัตเตจัทธดเขตวิมานในทิเประเถจคามในดารวะนาคะหเนเคหะวัตุมเหตเขเตภูมมาจายังถุเทวชาลัทธารวัตวิสุเมยขัคันพันธพานาคาติดันตาสันธิเกายังมุนิวะราชนางสาธุโมเมนานโตธรรมะสวนรคารุอยัางพัทันตาธรรมะสวนรคารุอยัางพัทันตาธรรมะสวนรคารุอยัางพัทันตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทไรสนละโคมพุทธังสรณระนัจฉามิธรรมังสรณระนัจฉามิสังฆังสรณระนัจฉามิทุติยันติพุทธังสรณระนัจฉามิทุติยันติธรรมังสรณระนัจฉามิทุติยันติสังฆังสรณระนัจฉามิตาติยันติพุทธังสรณระนัจฉามิตาติยันติธรรมังสรณระนัจฉามิตาติยัน บทที example, ーー Arrow, ่4บทสวดสัจจกริยคาถานักทิเมสรนังอัญญงผู้ตัเมสรนังวะรังเอเตนะสักรวัเชนะสุติเมหโหตุสัพพทานักที่เมสรนังอัญญงทมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสักรวัเชนะสุติเมหโหตุสัพพทานักที่เมสรนังอัญญงสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสักรวัเชนะสุติเมหโหตุสัพพทาบทที่4บทมหาสารีสวเอวัเมสุตังเอกังสำมะังพะวัสเกสรวิหารติกปิโรวาตุสุติเมมหาิุสังเนะสััุปจมหาตหิภิกขุสเเหวะ อรหัน์เตหทัศน์สหจโลกะธาตุหเทวตาเยปุเยนะสนิปเทตาโหติพะคะวันตังทศนายะพิโุสังคันจะอัตโคอัตโคจะุนนาสุาวสกยกานางเทวนาเอตาทั้งหัวอยังโพื่อวกวิหารติกะปิวตุสมนมะหวเนมะหตาพิโคสังเทนะสัทิงประจันมตเตหิพิสังเทหสเพเหวะอรหันตเตหทัศน์เจโรกะธาตุหเทวตายปุเยนะสนิปเทตาโนติพะคาวันตังทศนายะพิุสังคันจะยันนุนะไมยันปิเยนะพะขาว ก็ค่วว่าตัวปัจเจกขาถาภาเสยามัติอตาโขตาเทวตาเสยทาปินามาก็ระวาบริโสสมะจิตังวาภาหังภาษาเลียะภาษาลิจังวาภาหังสัมมิเฉยยะเอวัเมวสุทาวาเสสุเทเวสูตระัหิตตาพระหวัตโตพระโตปตโตระหังสุอตาโขตาเทวตาพระวันตังอภิวัตจาวาเอกามันตังอาถังสุเอกามันตังสิตาโขเอกาเทวตาพระหวัตโตสันิเคอิมังคาถังอภาสีมหาสมัยโยกวานสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังตมะสมัยยังทักิตาเยวะปุราชิตาสังคันติอตะโข อ ha, ee, ama, ah ัตโคอ布拉ทิวตาพะขาวโตสันติเกอิมังคตังอภาสีมหะอภิอภาสีตตระพิขาวโสมะทหังสุจิตังอตโนสุกามะกลางสุสาระธิวานิตานิฆาเหตวาอินทุริยาวัชิติตันตตาติอัตโคอ布拉ทิวตาพะขาวโตสันติเกอิมังคตังอภาสีเจตวะขีลังเทตวะบรีคังอินทักขีลังโอหัจมะเมชาเตจารันตสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคตาอัตโคอ布拉ทิวตาพะขาวโตสันติเกอิมังคตังอภาสี ยกเกจิพ ap ok oh. no, so? ุทธังสารนังคาตาเสนาเตพมิสันติปยาภูมิปายาบมิสังเทหังเทวกายังปุริปเรนสันติิเตตโขพระขาวาพิโคอมันเตศเยปุเยนาพิโคเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนติตถาคตานทัศนายาบพิโุสังคันตายเยิิเตพิโคเวทัสสุมาติธัมมะกนาราหโตสัมมาสัมพุทธาเจสันติพคาวันตานางเอตัาปรมายาวะเทวิตาสันนิปฏิตาอหิสุนเซยตาปิไม่หังอาตไม่ห่งอาจเอตารหิ เยปิเตพิขเวพระเวสสันติอนาคตธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมติปการวันตานังเอตับระมาเยวะเทวตาสานิเพเตตาพระเวสสันติโสยัฐาปิไมยหังเอตระหิอากิขิตามิพิระหิอนุปปสโสรเสยัฐาปีไมหังเอตาระหิอากิขิสามิพิขเวเทวกายานนนามานิกิตากิสามิพิขเวเทวกายานนนามานิเทสิสามิพิขเวเทวกายานนนามานิตังสุนาราสัตวกรรมนังสิโรทัพาสสสามิเต เอวันเปเทติโคเตพิคุปากวัตโตปัจจสสุงขกวะวะเอตาสทวโรจัสิโลกรรมนุกัสสามีเจถภุมมาตตาสิตายเยสิตายิริีขาพรังภิกขุตาสมาภิตขุตาเยสิโลกรรมนุกัสสามีเจถภุมมาตตาสิตายเยสิตายิริีขาพรังภิกขุตาสมาภิตขุปุทสีหวาสัลินาโลมหาสัรสุภุโุทาตมโนสาสุทาวิปัสสนมาวิลาพิญโยปัตจสุเตยตวาวเนเอกปินละวัเวตาตโตอมันตยิสัทฐานสมวัจเจศชนระเตมาระเสนากะพิจันตเตยิชานาภะพิฆวะเพื่อจะตกรรมนรุง สุตปาพุทธะสัชชานาเตสัมปะทุระหูยานะอมนุสัมมาทัศน์สนาอภเพเกตตัตมาทคกขุมสัชชานะสัชชะตุระินสัตตังอกเคสัสชานะอมนุสัมนาทักสงอภเพเกสตัมนันตมาทักุงทิสาสภะพุทธาอหงงตันจัสภางพิญญาญาปวะวิจตวานัจกรมตโตอมตตยิสัทธาสวัเกสัจเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิภโบรเยวหังกิตาพิสาณิพิราหิอนุปปสุสัตสานาสาวะยาขาภุมมากะเโรวัตวะอิทิมันโตชิตติมันโตนวันนัง ชาสหภาษายมัเห็มวัตไตยขันาตะวานิโน่ที่มันโตชื่อที่มันโตวันนั้นมันโตยศสิโนมทัศมานาพิกัรมุพิคนางสีม่ติงว่านางอิเจเตศรชสหัายาขันาตะวานิโน่ที่มันโตชื่อที่มันโตวันนั้นมันโตยศสิโนมทัศมานาพิกัรมุพิคนางสีม่ติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายขันาตะวานิโน่ที่มันโตชื่อที่มันโตวันนั้นมันโตยศสิโนมทัศมานาพิกัรมุพิคนางสีม่ติงว่านางคุมพิโรราชเอกโกเบปุรสานิเวสนาพิคนางสัตสหายสังยขันาปุริปุราสสสััติิกุมมโโรชะเพคงวนนป ปุริมัญชัดที่สองราชาทัตตารัตโทภาษาสติคันธปานาอภิปติมหาราชายสัสิโสปุตตะปิตาสาวพระหัวอินทนมามหันปลายที่มันตัวชุติมันตัววันละวันตัวอิสันสิโนโมทัมานาภิกกมมุงภิกุณางสมิติงว่านาทักขิณัญชัดที่สองราชาวิโรหโหัวตับภาษาสติคุมพันธนาทิปติมหาราชายสันสิโสปุตตะปิตาสาวพระหัวอินทนมามหันปลายที่มันตัวชุติมันตัววันละวันตัวอิสันสิโนโมทัมานาภิกกมมุงภิกุณางสมิติงว่านาปัจจิมัญจัดที่สองราชาวิโร ตชาวิรโกภาษาสตินะคนาที่ปติมหาราชาสันสิโปตเปตัสสะพือโวินทนามาหันปลายที่มันตัวชุติมันตัวนันมันตัวสันสิมมานาิการมุิคนางเมิวนังอุตรัญจากสราชาคุเวโรตภาสติยขนาทีปติมหาราชาสันสิปตปตัสสพ่ินทนามาหันปลายที่มันตชติมันตวนมันตัวสันสิมัทมานาพิกามุิคนางมิวนังปุริมาทีสังตารถทเนนวิโรหะโปจมนวิโระโอุ โอคุเวโรตุรังสิสาจักรเตมหาราสนตจัริสาธันทะลมานาสังสุรนิกปิโเทเวเตสัมมาญาวิโนสาวาคูนิกาสัธามยาปุเตะเเตุวิจาริปุโสหะจันทานกามเสรจาินุันทุนิันทุจัปนาทุโอมเทวสุโตจัมาตาิชิตเสนจัันตมโนาโรลตโพอาปัญจจกเจวติรุสุริยาวจสาเอเตจัเกจาราชานันพาสหราชพิโมทมนาิตามุิคณังสมิติงวานางอิ muthamana pikamu pikunang sumitingwanang yee naka raja sasa harantiti pati chapa kibisuta chakube haji sate warama chapa tajitara supana iti tisana maka yantatana karachana masi supana toki mamakasi putosana hami wachahai upoha yantayarka supana sara makang suputan sita wachara hati nasumatang sura sita patarobas wasete เมื่ิเงเศนาราหงพัตมปาขมุสไมโยธานิพันธันเตพิภูนางสันนิทิงวะนางอาโปจ่าเทวาปทวีจ่าเตชวาโยตระขมุวรุณาวรุณาเทวาโสมุจ่ยัสสาสาสหามตตากรุณากายาอาภูเทวาวิยัสสังสีโนทัศเสตเตชะตากายะสเปนะทถวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตสังสีโนมุธรรมนาพิภูมูพิภูนางสันนิทิงวะนางเวนทุจ่าเทวาปทวีจ่าเต เวนทุจะเทวาปัสาวีริจาตสบ้าจาทุเบยญาจาสุศพิสาเทวาจมาคุปุระกิตาสุเยะุพัิสาเทวาสุริยมาคุปุรากิตานักตานิพุรคิตาวาอาคุมาตวราหะกาวาสนาวสุโเสโสพโกปคับปุเรนทัทโถทาเศตสัตถายเพนนตวันิโนอิมันโตชิติมันโตวนวันตยินิโนมาทมมนาพิปมงพิภุนางสมิติววนังอาท้าภูสัาภูเทวชลลมาสิขาทิวะอริตกาจารโชาจารุมาภพนิพาสีโนวัุนาสหะธรรมะชาวจิน ถ้าเศเสด็ธากายสเพนนัตตะวานิหนยที่มันโตชุติมันโตวันนันันโตยสันสินโนมัทมานาพิกามพิคุนาสริมิติวาหนสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตกรรินทาปตุสิกาอาภูอาภูมโนปัตุสิกาอัทาวโรโยเทวายเจรุหิตวาสินโนปรคามหาปรคาอาภูเทวายสินโนถ้าสศเสด็ธากายสเพนนันตตะวานิหนยที่มันโตชุมติมันโตวันนัตยสันสินโนมัทมานาพิกรมพิคุนาเสริมิติวาหนังสุขาขมมหาลุนาอาภู ประชุมนโยโิสาพิวัาสติท่าเสเทสัทธาญาสเพนะนัตตะวันนี้โนยที่มันโตชุติมันโตกันน่ามันยสังสีนโนมาทัศมนาพี่กัมมพิคุณังเศวิติ์ว่านังเขมยานสตายยมังคปายชายสังสีนโนสำพิตการมะเศถาโชตินมาจะอาสวานิมาติโนอาโกะอถาคุปนิมิตตาท่าเสเทสัทธาญาสเพนะนัตตะวันนี้โนอที่มันโตชุติมันโตกันน่ามันยสังสีนโนมาทัศมนาพี่กัมมพิคุณังเศวิติ์ว่าหนังเศรษฐเทเทวนิกายาสเพนัตตะวันนี้โนนามันวเเอยจ่าสห ปวุทธชาติมะคคีรังโอคัตินุมะนาสะวันทัคเขมโมคัตธรังนาคังจันทาวาสตตาสสตังสะพรมมาบรัมณฑลจัตุตตาอิทิมะตัวสหัสเนงุมารโอติโสจารโสปะคัสสนิตริงวะนัสหัสสะพรมมารโอการน้ำหาพรานติพิตรติอุปปันโนชิติมัตโตพิสมะกายโยยสันสิโสทัศเสตตอิสราอาคูปัจเจกสวัตติโนติฉันจัมเชิโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตจัสเพยพิกนเตสินเทเทเวสะพรมเกมารเสนาพิการมิปัสสะปัญหาหามันทิยังเอถะกันญหัาถะปัญตถะ ราเคนาปจุมัตุบูสัมปนตาบรุวาเรธามาโวมุจิทักโคจินังอิติตธรรมหาเศนุกนหาเสนังอเปสัยิปปารินาตังวะหัจจารังกัรตวานัเพระวังยะถาภูสโกเมโคตนะยะตัวเสพชุกโตราโสปุทธาวติสังคุโตเสยังวเสตันจ่าจักพังอภิญญาญาว่าวิตารวานะจักุมารตโตอมัตยิสัทธาสาวะเกศสัจเนรเตมาลเสนนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิคัลโวเตศจะอัตกรมะกรุนสุตตะวะพุทธศาสตร์สนาวิตาราเคหิปะกามุงในสังโรมังคิอิชิยูสัเพล พิชิตตาสังขารมาพยาติตายสันสิโนโมทันติสัพพุเตหิสวัคตาเตชเนสตาติบทที่หกบทธรรมจักรปวัตตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระขาวาพารานิสีงวิหารตีสิบแตนเีมิข้าไทยเอกกระกโหพระขาวาปัจจว่คขีเกยรพิกุลอมันเตสิเทวเมพิคเวอันตาปะพะชิเตนะนัสเสวิกตาโยจายังการเมสุกาหมาสุขาริการนิโยโคหีโนะัมมะพุทตชิณิโกนั่นนิโยนักสรนหิโตโยจายังอัตตะคินลังทะ ฐานุโยโยโภทุโภอนาริโยอนาตสันทิโตเอเตเตพิขเวอุโภอันเตอนุโภคัมมะไม่ชื่มาปฏิปทาตถาคเตนะพิสัมพุทธาจักขุกรณียะนักกรณีอุปสมัยญาปิญญายาสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกัตตมาจารสาพิขเวไม่ชื่มาปฏิปทากถาคเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียะนักกรณีอุปสมัยญาปิญญายาสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายะมีวะอนิโยตทางพิโหมโคเสยะถิทาง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปสัมมาวจาสัมมากัมมันตุสัมมาอาชีโวสัมมาวายามมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโศสาพิคเวมาชิมาปฏิปทากาถาคเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียะนาคุรณิอุปสมายะปิญญายสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิกทางโขันักพิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกข์ข้าราปิทุกขามารณัมปีตุขังโสขปริเทวะทุกขโทมะนาสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัพโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคิเตนนนะปปัััจจุุฏาาาขขธทก อิทธังโฆปันนภิกคเวทุกขาริยสัจทุกขาสมุทัยโยริยสัจจังยายังตัณหาโพนุภวิธการนาทิราคชาสหคาาตาตัตระตระระพิณทินิสยัติสังกา,มารมัตตนาภะวัตนาภะวิภวตัณหาอิทธังโฆปันนภิกคเวทุกขานิโรธโรยยยิยสัจจังโยตัสายยวะตันนหายะอเสสาวิราคขนิโรโยจาโภปฏินิสักโคมุตติอนารโยอิทธังโฆปันนภิกคเวทุกขานิโรคธรรมินิปฏิปัฏฐานริยสัจจัง อายะเมวะอริยสัาคิโกมะโคสยติทางสมาทิฏิสัมมาสังกโปสัมมาวจาสัมมากัมมตัสัมมาอาชีบูสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิิอิทังเพิ่บขังอริยสัจจันติเมภิขเวปุเพนุสุเตสุทเมสุจักขงอุตตปาทิญาณอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังขโผลิทังทุกขังอริยสัจจัญปัญญาตัิเม พิกขเวอเมสุตตตุสุเมสุทำเมสุจักขงุตปาทิยาหนังตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตปาทิอาโลโกตปาทิอีกังทุกขสมุท์ขาดสมุทัยโยริยสัจจังติเมสุพี่ขเวอโปรเพยอนุสุเตสุทำเมสุจักขงุตปาทิยาหนังตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตปาทิอาโลโกตปาทิตังขปนิทางทุกขาสมุทัยโยริยสัจจังปัหาแต่บรรดิตเมสุพี่ขเวอุปเพอนุนสุเตสุทำเมสุจักขงุตปาทิยาหนังตปาทิปัญญาตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกตปาทิตังขปนิทาง ทุกขสมุทโยริยสัจจังปัญญานติเมพิขเวปุเพนุสุดเตสุดธรรมเมสุดจักขงอุทปาทิยานอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอปาทิอีทางทุกขานิโรโทรียสจังติเมพิขเวบุเพนุสุดเตสุธรมเสุดจักขงอุทปาทิยานุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกปาทิตั้งคนิทางทุกขนิโรโทรียสจั่งสัจจิกาตันติเมศพิขเวบุเพนุสุดเตสุดธรรมเนสุจักข ตามขบลนปณิธานทุกขานิโรธคาถานุโรธโริยสัจจังส <M> ัจจิกาตันติในพิกเวปุเพนุสุเตสุธมเมสุจักขงุตปาทิยานังตปาทิปัญญาตปาทิวิชัยตปาทิอารโลโกตปาทิอีทางทุกขานิโรธคาทนิโรธคาถมิมีปฏิปทารียสัจจังตันติในพิคเวปุเพนุสุเตสุมเมสุจักขงุตปาทิยานังตปาทิปัญญาตปาทิวิชัยตปาทิอารโลโกตปาทิต่างโผล่

ทวารที่ยาววิกีวันจะเมพิคเวอิเมสุเถตุวโสระยสัตเจสุเอวันติปริวตังทวารทศการังยัถาภูตัญญานัทสนังยัตถุวิสุทธังอมโหเสียถาเรวตาวาหังพิคเวอสเทวะเกโรเกสมาระเกสะพรมระเกสะสมระพรมนญยาปะชายนสเทวะมนุษยายาณุตารังสัมมาสันโพเทียมพิสัมพุทโตปัญจัญญาสิงย์โตุจักขุมเมพิคเวอิเมสุเถตุวโสระยสัตเจสุเอวันติปริวตังทวารทศการังยัถาภูตัญญานัทสนังนัสุวิสุทธังอมโหเสียถาหัง พิโคเบสเทวาเกโรเกสมาระเกสพามะเกสัตมณภามัญญาปชายะเสตวามนุสัยยะมุตตะรังสมาสัมโพธิงพิสัมพุทโธปัญจญาสิงญานจะปานาเมทัสนะอิทัปปะทิอกุปปันาเมวิมุตติอยะมันที่มาชาตินัตถิทานิอุนัปปวติอิทัมมบวจะพะขาวตาพะขาวอัตตมนาปัญจวะคี้ยาพิขุพะขาวตัวพาสิตาอิภิณทุหะมันสิณิจปาณาเมปานาเวยะกรณัสสิณิพันธนีมาในอายะสมะโตกนทันยัสสาวิรชัง วิตรามารังธรรมะจักของอุทภปที่ยังกินจิตสมุทญาธรรมะสัมพันธ์ตันิ้ราธรรมมันติปัติเตยจากพระวัตตาธรรมจักเตยพมาเทวาสัตธมนุสสาเวสุนเอตังพระขวัตตาภารานิสียังอิสิปตะเนมิคัตเทยานุตรรังธรรมะจักกังปฏัติตังอปิัติยังสมัยนิรวาธปรมณีนิาวะเทเวนิรามารณิราวะพรหมนาวาเกียรนจิวาโลกัสินิติภุมานังเทวานังสัตถังสัตวาชาตุมหาริชกาเทวาสัตมนุสสาเวสุนเอตจาตุมหาริชกานางเทวานังสัตถังสัตวาตาวติสสสาาเทวนุ สัทธรรมุสาเวสุนันต์ว่าติณสานางเทวานังสัตทังสัตวายามาเทวะสัทธรรมุสาเวสุนยามานางเทวานังสัตทังสัตวาดุสิตาเทวะสัทธรรมุสาเวสุนดุสิตานางเทวานังสัตทังสัตตะวะนิมมาราตีเทวะสัทธรรมุสาเวสุนนิมมาราตินางเทวานังสัตทังสัตวากอรันนิมิตตวสวัพตีเทวะสัทธรรมุสาเวสุนกอรันนิมิตตวสวัพตีนางเทวานังสัตทังสัตวาพระมคคายิกาเทวะสัทธรรมุสาเวสุนเอตันพระขาวตาภา อัปปวัตติยังสมาเนนะวะพรหมเนนะวะเทเวนะวะมารเณนะวะพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกาสิมิติอิติหเตนะขเนนะเตนะมุหเตนะยะวะพรหมโลกาสัทวะอัคคุทักขันชีอายังจะทัสสะสหาสีโลกาธาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสังปะเวทิอัปปมโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระหุเสติกัรเมวะเทวานังเทวานุภาวาอัถโคภะคะวาอุทานาอุทานิสีัญญสีวัตถโภคุณัญโย อัญญาสิวัตถโพกนทันโยติอิติหังอัญญสมุทโกรนทันยัสสะอัญญากรนทันโยเตวานามังอโหสีติบทที่7พุทธานุสติบทที่8ธรรมานุสติบทที่9สังขานุสติบทที่10จินตามณีปิยังมันตังบทที่1ิเอสกัตตาวายสวดพร้อมกัน3จบค่ะจบที่หนึ่งอิติปิโสปขวารหังสมาสมุทโธวิชาเจรณสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูนุตโตโรบริสัทธรรมสาราธิสัถาเทวมนุษยานังพุทโธปขวาตี สวาสาิ์ทวพคาวัตตาธรรมโมสันทิติโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจัตตังเวทิตถพวิญญูหิติสุปฏิปันโนพคาวัตโตสาวกคสังโฆอุชุปฏิปันโนพคาวัตโตสาวกคสังโฆยาญาปฏิปันโนพคาวัตโตสาวกคสังโฆสามีจิตปฏิปันโนพคาวัตโตสาวกคสังโฆยาติทางสะตาฤิปุริสายุคานิอัตถบุษฐปุคะราเอสาวพคาวัตโตสาวกคสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทาคินายโยอัญชลีการุนียโยอนุตตรังพุญจะเขตังโลกัสสานติ จินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสสันติสิเนหามาตาปิตาวะโอระหังปโพตันจามหาราชาตาวะมังโผสันตุโนทิปังเรเทโวสุโพเสถิกินจิเทโวเยสัะโกปัจฌังทัสสินิกินเนวะสัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตพระวันตุเมสิทิลาพังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะทนังสเพชนาพังหูชนาปิยังมะมะสกัตตวะพุทธรัตนาอุสธรรอุตมะวะรางเหตุกาเทวมนุสารนังพุทธเตชันัสสทินานัสสันตุปัพเเทุุุกขัปสสมตเต สกัจวาธรรมรัตนาอุสัถังอุตตะมังวรมาริรามหุปสัมมานังธมเตชนัสนทินานนสันตุปัฏฐวาสัเพยพยาบุปปสเมนตุเตสกัจวาสังฆรัตตานัอุสัถังอุตตะงวรังอาหุนนยังปาหุนนยังสังฆเตชนัสนทินานนสันตุปัฏฐวาสัเพโรคาบุปปสเมนตุเตจบที่สองอิติปิโสพคาวารังสมาสมุทโววิชาจารณาสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูนุตตะรังปุริสวิฑูต เอติปิโสพขวารังสมาสมุทโววิชาจาระสัมปันโนสุกโตโลกวิทูนุตตะโรปุริสสะธรรมสาระทิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธพขวาตีสวากาโตพขวตาธรรมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิกโกโอปินายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหินตีสุปฏิปันโนพขวโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนพขวโตสาวกะสังโฆยายาปฏิปันโนพขวโตสาวกะสังโฆ สามีสิปฏิปัติโนภควาวัโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตปุริสับบุคคะราเอสาวะควาวัโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกรรณิโยอนุตตะรังปุญญาเขตังโลกัสันติจินนามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโคนาหุปัสสันติสเนหามาตาปิตตวะอุระหังปะโปตัญจะมหาราชาตวะมะโพสันตุโนทิปังกแรเทวสุโปเสทิ กินจีเทวโยเยสักโกปจฉาทัศนินกินเนวัตันตาปิยังกันตังสารีปุตโตชอบพ่อวันตุเมสุทิลาพังชนะนาเยวณีจินดาปิยังจ๋าชนะสเพชนะพังหูชนะปิยังมะมะสกัตถวาพุทธรัตนังอุสัตถังอุตมะมวรางหิตังเทวมุนุสานังพุทธเตชะนัสุนินานัสสันตุปัฏวานาสเพทุขาภุปัสสเมรตุเตสกัตถวาธรรมรัตนังอุสัตถังอุตมะมวรางปาริราหูปัสสัมะนังธรรมเตชะนัสุนินานัสสันตุปัฏวานาสเพโรคะพยาภุปัสสเมรตุเต สกัตวาสังฆรัตนังอุสธรรมวัตมะวราอหุไนยังปาหุไนยังสังฆเตยชันะสุทินานะสันตุปเทวาสเพลโรคาโมปสเมตุเตจบที่สามอิติปิโสภระขาวารังสมาสมุทโธวิชาจรณญสัมพันโนสุขตโลกะวิทูอนุตโตรปุริสาธรรมสารธิสถาเทวมนุษยานังพุทโธภระขวาตีสวาขาโตภวพราวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะเนยิโกปัจจตังเิทีจัโพวินจูนีติ สุปฏิปันโนภะขวะโตสาวะะสังโฆโอชุปฏิปันโนภะขวะโตสาวะะสังโฆยายะปฏิปันโนภะขวะโตสาวะะสังโฆสามีจิปิปันโนภะขวะโตสาวะะสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัถปุริสับุคราเอสาวะวะโตสาวะะสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไยโยอัญชลีกรลุนิโยอนุตตะรัมปุญญาเกตังโลกะสันติ จินนาไมนีผียัมันตังเยสังทาสังโฆนอุปัสสันติสเนหามาตาปิตาวะโอรห์ภะโพธันจามหาราชาตาวะมังโพสันตุโนทิปังกเรเทวสุโพเสธีกินจิเทวเยสัตโขปัจฉังทัสสมิกินเนวัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมศิทิลาภานชนะนาเยมณีจินดาปิยังจ่าทนายสเพชนะพังหุชนะปิยังมะมะสกัฏทวะพุทธรัตนังอุสธรรมอุตมังวารังหิตังเทวะมนุษย์นามพุทธเตชะนัสุทินาสันตุปทวาสเพทุกขาภุปัสสเมงทุเต กัตวาธรรมรัตนาุสัตถังอุตตมังวรังปาริราของปัสมนังธรรมเตเชนัสสนินานัสันตุปัตวาสัพเพยาโุปัสเมตุเตศกัตตาวะสังขารัตนาุสัตถังอุตตมังวรังอหุนายังปาหุนายังสังเตเชนะสสนินานัสันตุปัตวาสัพเพยโรคาโมปัสเมตุเตบทที่สิบสชินนบัญชรชยาเสนาขต้า พุทธาเชตวามาราสวาหานาจตุสัจจาสภารสังเกติวิญโสชรานราสภานันหั์กราทโยพุทธาแถบีสตินายกาสเพปฏิสิตตาไม่หังมัตเกเตมุนุชราสีเสปติโตไม่หังพุทโธตัมุทเทวโรจเนสังโฆปติโตไม่หังโหไรสภคุณาคารุหะทะเยมินุรุโตสาริปโตจะทักขิเนกุลตโยปิทิภาคัสมิงโมคัลลานุชาวามะเกทักขิเนสเวเนไม่หังหาสุงานันทราวหูโรกัสปัจามหานาโมภาสุงามมุตสเกเทต เกตโตปิเตภาคกษตนิโสรโยวะทังขโรนิสินุเทริสัมพันโนโสพิตโตมิปุลโกคบุมารคัสปวเถโรมมเหสีจิตตวะทัคโกโสไมหังวัตเนนิจังปติถาสิขุณาขโรปุลโนอังคุริมาตจัอุบารีนัสีบริเถราปัญจอิเมชตานาราเตเถระกามมะมเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกายเอเตสิติมหาเสราชิตวันโตชินอรสาชาลันตาเสระเตเชนะขมาเถระสุนสิตาปัตตานุปุระโตอาสิทักษิณีมิตรสุตตะการทัชขังปุจโตอาสิวะเมอังคุริมาละกังขันธโมระปอริตันจัง อาคาเสชินาอาเสเสสาภการสันติตาชนานานพวทสานยุตตาสัตประการละลังกตาวัตตาปิตาสันทาตาภัยรัชตุปปทวาทเสสาไม่ไยังยันตุอนันต่ชินาเตชะสาวัสตโตเมสกิเจนัสธาสัมพุทธาปัญเชลีชินาปัจฉรมชั่งหินวิหารันตัมมหิตะเลสธาบริโตมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันตุสุปโตโสระโผชินานุภาเวนะชิตุปทัพโธธรรมานุภาเวนะสิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชีตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาริโตสารามิชินักปัญเชลีติ บทที่สิบสาบทสวดพาหงมหากาพาหงสหสมาพิณิมิตาสาวิธันตังคาลิเมขะลังอุทิตะโพรัติชายตมารังทานาทิตามวิธินาชิตตะวามุนิโทตันเตชะสสาพวัตุเตชัยมังฆรานีมาราติเรกมะพียุติตาสภารันตีโครัมปนาธรรมะกันมหาทายะขังขันตีสทันตวิธินาชิตตะวามุนิโทตันเตชะสสาพวัตุเตชัยมังฆรานีนาราคิริกะชัววราติมัาถูตังทาวิคิจัสสมินีวาสุธารุณันตัง แมตตามผู้เสกวิธินาชิตตวามนินโทตันเตชัสาภวตุเตชัยมังคราณีโอกิตาฆขามติหาธาชุธารุนันตังธาวันติยุชนปตตังคุลิมาละวันตังอิทิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชัสาภวตุเตชัยมังคราณีกตวานักตมุตตรังอิวะข้านิยญาจิตใจยะเถวัจจนังเนกายมะมเชสันเตนะโสมมิวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชัสาภวตุเตเตพิยมังฆราณี สัจจงวิหายะมติเศรษะบะตเกตุงวาทาปิโรปิตมะนังอติอันตะปูตังปัญญาปฏิปเทชิโตทิฏวะมุนินโทตันเตเะสาพระวัตุเตชัยมังครายานีนันโธปนัฐผู้เจ้าคังวิภุตังวิหิติงปุเตนะเถระพุ้เจเคนะธรรมาปะยันโตอิทูปะเทสุวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตเะสาพระวัตุเตทิมังครายานีทูขาหาทิถิพุ้เจเคนะสุตถาหานถามพรามังวิสุทธิชนิสพานังยาณาคาเถนะวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตเะสาพระวัตุเตชัยมังครายานี เอตาปิปุทธิยัมังคระอัตถาคาถาโยวัจโนทินั่นที่นสารเต็มมทันตีหิตวานาเนขัวิธานิจุปัฏฐานิโมขังสุขังอธิฆามายาโนโรสะปัญโยมหาการุวิโกนาโถหิตายสัพพานินำปุรนตวะปรัพิสัพพฟปันตุสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสตเวเชนะาหงตุเตชัยังมังคะเลนิชยันโตโพธิยามงูลสะัตยานณเปัตโนเอวัง ต่องวิชโยหงินสุเยมัคเรอภรชิตตบานเกสีเปทาิปุคเรอภิเศกเกสัพพุทธานาคปตปมทเุนตัสุบัคะรัสุปภาตสุิตัสุนวสัมมุโตจารสุยธรรมพระมจริสุปัทินากายกรรมวจรรมัทคนาปทินัทีนามโนกรมปนิทิเตปักินาปัทินานิตวานารักันตเตปัทคีเนพวัตุสพพังคะรรกันตุสพเทวตาสภาพพุทธานุภาเวนัสตาสสตีพระวันตุเต พระวัตถุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสธาสติพระวันตุเตพระวัตถุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสธาสติพระวันตุเตบทที่สิบสี่บทปฏิทานคาถายาธิวตาสันติวิหาริวาเินิโทเปคาเรปุทิคาเรตหิงเตหิงตาธรรมทานในนัพระวันตุปูชิตาสตินการณเตทาลิหารามันแะเร เดี๋ยวเราจะมาชานักวิชาจะพิคโวสารามนิการทนปฏิอุปัสสกาครมาจะเทสานิคเขมาจิสารสันปานุปตาสุกิตาพะวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทัสสังภาวะสังเสริชาติถวบปติการนิยานิกัรธรรมอัปวนาปฏิจเตสเปปิทุกภาสากระรอนตุสังขยงธาตัวจิรังสตังธรมโอธรรมัทุราจะบุคคลาสังโฆโหตุวสมโควะอัตถยะจะหิตายะจะแอมเหราขตุสัตตมุสเพปิธรรมมาจารีนวุตินสัมปะนปัญยามาธรรมเมวเรียบปะเวทิเต พรสัญนาหุนตุสัพเปปิปาริโนพุทธศาสนาสัมมาทาลภเวสันตุกาเรเทวุภวัสตุพุทธิภาวายสัตตานังสนิดทังเนโตเมธนีเมตาปิตาจะอัทรชานิจจงรักขันติปุตตะกังเอวังอัมธรรมเมนะเอวังธรรมเมนะราชาโนปรังรักขันตุสัพทา บทที่ส so so ิบหเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจันิทุกขาพยาปัตตาจันิพยาโสขปัตตาจันิโสกาหุนตุสะเพติปาริโนเอตาวาตาจะอันเหหิจปัตังสัปตังมูลยัสัปตังสะเพเทวานุโมทันตูสะพสสะพสิทธิยาทานนะพวันตุสิทธิยาท่านางท้ทันตุสะทยาสีรังรักขันตุสะพัสตาพวนาธิพตาหุนตุข้าชันตุเทวตาขตาสะเพพุตธาพระลปตตาปเจกานาจยามพระนางอรหันตานาจเตเชนรักขันสะพันธมิสสะพโส บทที่สิบหกปสวดมังค่าคาถาโอโหตูตุสพังสุมังค่ารังรักขันตูตุสพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสติหุนตุนิรันตระโอโหตูตุสพังสุมังค่ารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธธัมมานุภาเวนะสติหุนตุนิรันตระโอโหตุสัพังสุมังค่ารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสติหุนตุนิรันตรัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบู้ชาพระนนรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูภพระปริญญพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดในแก่ข้าพเจ้านางสาวนิพานุามากและครอบครัวของข้าพเจ้าให้พน้พน,จจพนจากความทุกข์ให้พ้นจากขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทานาในการสวดสัตยาบมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่อ,อนโมทนาลาโกรดอํนนวยพอในแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลครับปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญแรกรู68แปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นรวมไปถึงวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าได้ครอบครองอยู่ในปัจจุบันขอให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระป,ปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุทประการเทิ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาะขออนถวายเป็นพุทธภูชาธรรมบูชาสังฆภูชาขอพ้นบุญนีญจจงง้จงส่งถึงจงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาะทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเ,เร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อาุปสรักและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมวิทยาศาสร์สมบัติบริบาลสมบัติมีดวงตาเห็นทมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดเป็นญายและเจริญด้วยจตุริทั้อนนาขภพครอบควยุทนนาม